คือให้รอโดนแท้ คันสิไป ธ.ก.ส. เขาก็ว่าเที่ยงแล้วบ่ปาน
เอ้า
ก็เตรียมอีหยังมาไปแฮงส่วน
ใส่แนวเตรียม
นี่ เตรียมบัตรประชาชน เตรียมบัญชีนี่แหล้ว
ไปก็ไปตั๊ว ข้อยก็เตรียมคือกัน นี่ของข้อย
มันสิบ่อังกันบ่ล่ะ ไปสวยปานนี้
<laughs> ข้อยก็สิเอานี่ไปตั๊ว
เอาสำเนาทะเบียนบ้าน เอาไปเฮ็ดอีหยัง
ก็จะไปผูกพร้อมเพย์ตั๊วเนาะ
นี่เด้อ ก็ผูกใช่ไหมนี่ พร้อมเพย์ตัวนี้ เชือกมาผูก
ผูกใส่กันซั่นบ่
ผูกใส่กันตั๊วจั่งสิได้เงิน
ผูกใส่กันเฮาสองคนนี่ เป็นซั่นติ
ผัวกับเมียกันแหม
เออ แม่นบ่
เฮ้ย จิกซื่อๆ ติ มันบ่จิกแล้วรุ่น มันบ่จิกแล้วรุ่นนี้
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาแนวมาผูกกันคั่น
ว่าตั๊ว บ่ผูกใส่กันมันจั่งสิได้แท้
ผูกใส่กันพะนะแม่นบ่ ไปฮอดนี่เขาก็สิเฮ็ดง่ายเนาะ
เฮ็ดง่ายตั๊ว ผูกใส่กันไปเลย ได้นำกันตั๊วนี่
อุ้ย ผูกยากเนาะ
มันว่าแนว
มันบ่แนวง่ายติ
มันบ่กบ มันบ่มีแอวให้ผูก
ผูกใส่กัน อันนี้บัญชี อันนี้ใบสำเนานี่ ผูกใส่กันจั่งซี้ติ
อันนี้บัตรประชาชน
เนี่ย เป็นจั่งซี้ติ โอ้ แม่นบ่ มันแม่นอยู่ติล่ะ
มันแม่น
ผูกใส่จั่งซี้บ่ ผูกใส่แล้วเฮาก็เตรียม เฮาก็สิไปตั๊วเนาะ
ไปนั่นแหละ ไปซั่น ไป
ไป เฮาไป ไป ธ.ก.ส. เนาะ
นั่น
โอ้ย
ไปฮอดคนว่าซั่น
คนว่าซั่นเต็มอยู่
มืดฟ้ามัวดิน
เอาไปเขาเบิ่ง
เขาว่าบ่ได้ผูกคักปานนี้ดอก ว่าซั่นเขาว่า
เอาไปเขาเบิ่ง ไปนี่ฮอด ธ.ก.ส. นี่เขาเบิ่ง แม่ บ่แม่นเฮ็ดจั่งซี้ อันนี้บ่เอา บัญชีก็บ่เอา เอาบัตรมา ว่าซั่น โอ้ย ก็บ่เอาไปแล้วเนาะ เอาแต่บัตรผัวแล้วไป
มันจั่งสิบ่เสีย
ย้านมันเสียเนาะ เอาไปบัตรเดียวตั๊ว ก็เอาคืนมา บัดนี้เขาว่าให้ไปเฮ็ดใหม่ ไปเฮ็ดใหม่ บัดนี้บ่ได้ง่ายเด้อแม่ อัง ว่าซั่น คิวบ่มี เขาว่า ว้าย คิวจั่งใด มันบ่ได้เฮ็ดคิวเฮ็ดเคิวยากดี ว่าซั่น
มันเอาตามหมายเลขแม่
บัดนี้
ตามเลขหางบัตรติ
เขาว่าตามหมายเลขแม่ เฮ็ดตามหมายเลข นั่นล่ะ บัตรคิวติ ซั่นดอก บ่จัก ซั่นดอก แม่บ่จักบัตรคิว ซั่นดอก บ่เคยไปเฮ็ด ซั่นดอก
แต่ว่าจั่งเป็นบัตรคิวก็จั่งเขาเบิ่งมวยนี่ซั่นดอก
<laughs> ว่าแม่น อันได้บัตรคิวแล้วสิ อัน ไปไสก็ได้แหม มันบ่แม่นเนาะ
คือโรงพยาบาลว่า พระไม่มีคิวว่าซั่น บาดนี้
บ่เอิ้นจักเทื่อ
เออ อาจารย์นั่นเพิ่นก็นั่งอยู่หั่นตั้งแต่เช้าจนกายเที่ยง ห้วย
บ่มีคิว
ก็เลยย่างไปถามพยาบาลว่า คันว่าพระบ่มีคิวคือบ่เอิ้นเพิ่นเข้าไป มันบ่มีคิวแหมพ่อว่าซั่นพระ เอ้า คือว่าบอกเพิ่นให้เพิ่นไปฉันข้าว เพิ่นใกล้สิตายข้าวแล้วเด้ซั่นดอก ห้วย แบบนี้บ่ไหวตัวนี้ซั่นดอก
อันนี้ก็คือกันล่ะ
โอ้
บ่มี คืนไปว่าบ่มีคิว เอ้า บ่มีจั่งใดคือได้แล้ว รอก่อนว่าซั่น โอ้ย แบบนี้ก็บ่ไหวตัวเนาะซั่นดอก
สิเอิ้น
เอิ้นก็บ่เอิ้น เออ
บ่ ก็บ่เอิ้นจักเทื่อ
ไปเฮาเมียหิวว่าซั่น
เมือซั่นตัวหิว
เมียหิวข้าวตัวเมีย บาดนี้มาฮอดเฮือนแล้วดิบาดนี้ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้เฒ่า เฮาจั่งสิได้ไปเฮ็ดพร้อมเพย์
ผู้ใหญ่บ้านประกาศมื้อใดบุญแล้ว
เออ ติ
ต้องรอผู้ใหญ่บ้านประกาศ
โอ้ เป็นจั่งซั้นติ
เออ โอ้ รุ่นนี้ รุ่นนี้ ให้ไปวันที่นี้ เพิ่นสิว่า
เออ
บ่นว่าสิสลวดไปโลดนี่
บ่จักเนาะ
เออ
ไปแล้วเขาก็ว่าบ่มีคิว เป็นหยังคือบ่มีคิว
บ่ทันแม่น
บ่ทันแม่น เทิงเขาจองเอาหมดว่าซั่น หัวหน้าว่า ห่วย เป็นจั่งซี้ มันสิบ่ได้ตื่นแต่ตี 2 พุ้นบ่ ซั่นดอก
จองไว้มื้อนี้สิมามื้ออื่นได้บ่ ถาม ก็บ่ได้อีก มันข้ามคืน มันสิเสีย เพิ่นว่าไปอีก โอ้ย
แบบนี้สิได้ลุกแต่ดึกตัวนี้
สมชื่อว่าอยากได้เงินมันยากเนาะ
อยากได้เงินเนาะ เฮาอยากได้เงินเพิ่น
เงินเฮาบ่หลาย เฮาอยากได้เติม บ่มีดอก มีอยู่บาทหนึ่งมันก็ไปซื้อหยังได้หน่อยเด้ คันได้มาเติมก็สิไค
บาดเพิ่นว่า แม่ มาแต่เช้าเด้อ ว่าซั่น มาแต่เช้าเด้อ คันอยากได้คิว ว่าซั่น
เออ ไปฮอดมียามนั่งอยู่ผู้เดียว หมอกคอก มาแต่เช้าแต่พ่อใหญ่เขาว่าอยากได้คิวให้มาแต่เช้า เขาว่าทันมาก็บ่ได้คือเก่าแหละว่าซั่น โอ้ย จะมันมีแต่แนวคักๆ เนาะ
มีแต่แนวยากๆ เนาะ
สำพอส่งลูกส่งหลานไปเรียนล่ะ เห็นได้เป็นเจ้าคนนายคนมันจั่งบ่ยาก เห็นไปถ่าคน คนไปถ่าอยู่หั่น ประชาชนต้องมาก่อนเด้สมัยนี้
<laughs>
เออ เจ้านายมายามใดก็ได้ บ่มีผิด
ไปยามใดก็ว่าแต่บ่มีคิวติ
เออ
บ่ทันเปิด เออ เฮาไปแต่เช้า ตี 2 ลุกขึ้นนึ่งข้าว แต่งแนวกินไปพร้อม เออ
มื้อนี้ร้านขายของก็บ่มีเด้มื้อนี้
มื้อนี้บ่มีแนวกินซ้ำมื้อนี้
สิไปซื้อแนวกินร้านขายของนี่
สิห่อไปนำ เพิ่นก็บ่เปิด
เพิ่นไปธุระ เพิ่นบ่ทันเปิดเนาะ
บ่ได้แล้ว
ไปเมืองสกล
เฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิได้คิวบัดนี้ ผู้ใหญ่บ้านประกาศเฮาจั่งไปบัด
จั่งไป จั่งไป
เฮาจั่งไปเนาะ
มันจั่งบ่หลุบ
เออ จั่งบ่หลุบ จั่งสิได้เงิน
เออ ต้องรู้จักแน่ชัดซะก่อน
อันนี้เฮาบ่จัก เฮาไปโลดมันก็บ่ได้แม่นบ่พี่น้อง
บ่ได้ บ่ได้
โอ้ย บ่ไหวเป็นจั่งซี้ บ่ไหว บ่ไหว
เอ้า รถจั่งใดจั่งมากลับหน้ากลับหลังอยู่นี่ อย่ามาซนกันอยู่นี่เด้อ ขี้คร้านเอาลูก ใส่กันประจำนี่เดือนนี้